เรามาพักกันที่แม่กำปองค่ะ ไข่ปาล์มอร่อยจุงเลยคุณป้า
ไม่โฟกัสโฟกัสไม่โฟ
ไหนลองดิ ผักเชียงดา นี่ก็เป็นเตียง2คนนะคะ ส่วนใหญ่ที่พักในแม่กำปองจะไม่ค่อยมีแอร์สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง igoon ตอนนี้เราอยู่กันที่
หัวลำโพงค่ะ
วันนี้เราจะเดินทางด้วยรถไฟไปเที่ยวที่เชียงใหม่นะจ๊ะ วันนี้มากับมูฟูคนดีคนเดิม เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศรถไฟกันค่ะ เพื่อนๆสามารถดูรีวิวรถไฟเต็มๆอีกทีได้ที่คลิปก่อนหน้านี้นะคะ คืนแรกก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราขออนุญาตไปนอนพักก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะคะ ถึงเชียงใหม่แล้
ถึงเชียงใหม่แล้วค่ะ
ว เดี๋ยวเราก็จะไป
รับรถกันค่ะ
รับรถที่เราเช่าไว้จากทางอินเทอร์เน็ตนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มารับรถแถวๆสถานีรถไฟ รถ Vios ธรรมดานะคะ อันนี้เช่าวันละ520 บาท เดี๋ยวจะขึ้นรายละเอียดไว้ในใต้คลิปแล้วกันนะคะ เผื่อเพื่อนๆสนใจ เราจะได้ไปตะลุยเชียงใหม่กันแล้ว เราก็กำลังจะไปที่น้ำพุร้อนสันกำแพงนี่ เป็นทางผ่านที่เราจะไปขึ้นไปแม่กำปองนะคะ เราก็จะไปแวะที่น้ำพุร้อนสันกำแพงกันก่อนจ้า ใช้เวลาเดินทางจากตรงเนี้ยตัวเมืองเชียงใหม่ไปประมาณ 45 นาทีนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ถึงที่น้ำพุร้อนสันกำแพงกันแล้ว
อุปกรณ์ครบนะคะ
อุปกรณ์ครบ
คือยาดม
<laughs> โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน ซื้อบัตรค่ะ
มาเที่ยวหรือมาอาบน้ำ
มาเที่ยวค่ะ
มาเที่ยว
คนละ40 บาทค่ะ
มีอาบน้ำด้วยเหรอคะ
คนละ100 บาท
อ๋อ
อ๋อ
โอเค ขอบคุณค่ะ นี่นะคะ ซื้อไข่เพื่อไปต้มในน้ำพุร้อนนะคะ3 นาที 3 นาทีนี่เป็นไข่ลวกเหรอคะ ไข่ลวก 5 นาที ไข่ออนเซน 8 นาที เกือบสุกอ๋อต้อง 20 นาทีเลยถ้าสุก เซตละ 20 บาท เดี๋ยวเราจะไปต้มไข่กินกัน เตรียมตัวเอาไข่ลงนะคะ เดี๋ยวเราจะเตรียมนาฬิกาไว้ด้วย
อันนั้นคือเซต8 นาที
อันนี้คือ 8 นาทีลงไปเลยจ้า อันนี้คือ 5 นาทีนะคะ ผุดขึ้นมาจากใต้ดินนะคะ พุ่งขึ้นมาสูงมาก
ร้อนมาก
ซักเปียกเหรอ
ซักกาแฟเปียก
<laughs>
ตอนนี้เรากำลังสงสัยอะค่ะว่านี่คืออะไร
เกี่ยวไข่เวลาแบบตกลงไปอย่างนี้เหรอ
กรณีแบบมันน่าจะแบบหล่น
หรือเกี่ยวจากตรงนี้เลยเพราะว่าแบบกลัวร้อนอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
พี่พิมพ์ลองไปยืนใต้น้ำพุสิ
<laughs> โดนลวกสิ
สอง
ครบเวลา8นาทีแล้วจ้าเซตนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นตามที่เขาบอกหรือเปล่ามาดูกัน <laughs> เป็นเหลวๆอย่างนี้เลยเด้งดึงเด้งดึงอย่างนี้เลย
เฮ้ยอันนี้มันก็พอไหวนะ
เอ อนี่ออนเซ็นเบาๆอันนี้คือ8นาทีนะทุกคน
ชีวิตขาดโซเดียมไม่ได้ หยอดซะหน่อย
ควักใหญ่เลยจ้ะ
เลียน้ำหน่อยค่ะ
เฮ้ยฝนตกเหรอ
มาแล้วจ้าฝน
ฝนตกว้ายฝนตกค่ะทุกคนเก็บกล้องก่อน เสียวไว้ทำไมเนี่ยเหนื่อยเหรอ
ร้อน
<laughs> ดูหน้าสภาพไม่ไหวแล้วจ้า
ร้อน
โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันแถวแม่กำปองเลยนะคะทุกคนทางเริ่มเป็นเขาแล้วจ้าพี่จ๋า
กูใส่ตั้งแต่ตรงนี้แล้ววะ
เอาเลยเหรอ อุ้ยอุ้ย นางขับขึ้นเขาจ้านางขับขึ้นเขานะจ้า
น้องก็ไม่ชัวร์ปะล่ะ
เป็นทางชันขึ้นเขานิดนึงนะทุกคนก็เวลาขับต้องระมัดระวังกันหน่อยนะจ๊ะประมาณนี้นะคะ
กำปองจากกำปอง
กำปองไหมล่ะจ๊ะตอนนี้ถึงแม่กำปองแล้วค่ะทุกคนนี่ก็จะเป็นหมู่บ้านประมาณนี้นะคะเล็กๆขึ้นเขาไปประมาณนี้ขึ้นไปอีกมันจะมีแบบขึ้นเขาหลายจุดอยู่นะคะ ตอนนี้นะคะเราขับรถมาถึงที่พักในคืนแรกของเรานะคะเรามาพักกันที่แม่กำปองค่ะที่พักของเรานะคะชื่อว่า April'scottage นะคะอยู่กลางหมู่บ้านแม่กำปองเลยหน้าที่พักนะคะเขาจะมีที่จอดรถ เดี๋ยวเราไปดูในห้องกันดีกว่านะคะเราจองมา1คืนนะคะสำหรับแม่กำปอง นี่คือห้องของเรานะคะห้องก็กว้างอยู่นะเนาะ อันนี้ก็เป็นเตียง2คนนะคะ มีพัดลมห้องนี้ไม่มีแอร์นะทุกคนส่วนใหญ่ที่พักในแม่กำปองจะไม่ค่อยมีแอร์จะเป็นพัดลมนะคะสวยอยู่เป็นไม้ส่วนอันนี้คือ ห้องน้ำใช่ไหมอ่ะ นี่คือห้องน้ำ ห้องน้ำก็จะประมาณนี้นะคะ คือห้องนี้นะคะราคา 1,200 คือที่พัก April'scottage อ่ะจะมีหลายราคาของเราเนี่ยจะเป็นห้องที่อยู่ติดกับลานกินอาหารเช้าตอนเช้าเลยก็โอเคอยู่โอ้ย ที่พักของเรามีน้องด้วยนะคะสวัสดีค่ะ จ้าเอ๋ ว่าไงจ๊ะ โอ้ยใครมาพักที่นี่ก็จะได้เจอน้องนะคะ มือค่ะ มือค่ะ ไอ้ นางกำลังลงบันไดอยู่นะคะ
จะคว่ำไหมคะ
ตอนนี้เวลาประมาณ3 โมงเย็นนะคะจะออกไปหาของกินในตลาดหมู่บ้านแม่กำปองนะคะคือที่พักที่เนี่ยมันจะอยู่ใกล้กับตลาดเลยเดินแบบไม่ไกลไปเดี๋ยวเราไปเดินเล่นในตลาดในหมู่บ้านกันนะคะ ตรงนี้นะคะคือโรงเรียนอะไรสักอย่างศูนย์การเรียนรู้สักอย่างกลางหมู่บ้านนะทุกคนคือเดินมาก็จะเห็นถัดมาจากเอพิวนะคะก็จะมีเป็นที่จองรถเป็นรถกระบะแบบนี้นะคะเพื่อไปกิ่วฝิ่นน้ำตกแม่กำปองแล้วก็ร้านระเบียงวิวมีร้านใจแอนอะไรอย่างงี้ด้วยคนละ50ไปกลับก็คนละ100นะคะเขาจะมารับเราตอน 5:30 พรุ่งนี้เพื่อไปกิ่วฝิ่นก็มาจองตรงนี้ได้เลยนะคะง่ายๆ นี่ค่ะนี่คือถนนกลางหมู่บ้านนะสองข้างทางนี่เขาก็มีร้านขายของกินขนม อุ้ยอันนี้น่ากินไข่อะไรนะ สวัสดีค่ะคุณป้า อันนี้เรียกว่าไข่อะไรอะคะ
ไข่ปาล์มค่ะ
ไข่ปาล์มขายยังไงคะ
9 บาทค่ะ
โอ้20 บาทคือ20ใช่ไหมโอเคเป็นแบบอาหารประจำหมู่บ้านกำปองแม่กำปองใช่ไหมคะ น่ากินมากเลยทุกคนดูสิ อร่อยจุงเลยคุณป้า เอาไปปิ้ง อร่อยดีค่ะ นี่ก็บรรยากาศประมาณ 3-4 โมงเย็นนะคะ ร้านนี้คือร้านไส้อั่วแม่นิ่ม ร้านปิดค่อยมากินพรุ่งนี้นะจ๊ะ อันนี้นะคะเป็นจุดไฮไลท์ในแม่กำปองนะคะร้านบ้านหิมห้วยลุงปุ๊ดป้าเปงนี่ที่เขาจะแบบมาถ่ายรูปกันเยอะๆนะคะอันนี้ด้านในเขาก็แบบเป็นร้านคาเฟ่มีอาหารแล้วก็แบบนั่งกินริมลำธารน้ำตกเดี๋ยวเรามาแวะกินร้านลุงปุ๊ดป้าเปงกันหน่อยนะคะมีกาแฟ มีขนมเค้กนะคะที่ร้านลุงปุ๊ดป้าเปงนะคะเขาก็จะมีแบบที่นั่งแบบริมระเบียงแล้วเป็นน้ำตกจ้าบรรยากาศดีมากทุกคน แล้วก็นี่ก็คือเค้กนะคะเค้กมะพร้าวที่เราสั่งไปบรรยากาศก็น่ารักติดริมน้ำตก มีอาหารแบบอาหารเหนือนะเป็นแบบเซตแบบแคบหมูน้ำพริกหนุ่มก็มีเป็นข้าวเป็นอะไรก็มีนะคะแล้วก็มีขนมเค้กมีกาแฟมีเครื่องดื่มด้วย สวยมากคือมันเป็นหมู่บ้านเล็กๆกลางหุบเขานะคะก็คือแบบอากาศเย็นทั้งปีคือตอนนี้เรามาประมาณเดือนสิงหาเย็นไม่ร้อนเลยนะคะแต่ถ้ามีแดดก็ร้อนอยู่ <laughs> แต่แบบช่วงนี้หน้าฝนมันก็จะแบบเย็นๆนะเนาะแล้วก็จะเดินเล่นในเนี้ยมันก็จะแบบเดินเล่นได้ถ่ายรูปได้เรื่อยๆตลอดทางนะคะอันนี้เราจะไปกินหมูกระทะ นั่งนี้ก็ได้ค่ะที่ร้านลุงหมานเราต้องเหมือนนั่งรถตรงนี้ไปนิดนึงนะคะคนละ20 บาทหรือถ้าเราไม่นั่งอันนี้เราก็เดินไปได้ประมาณ500 เมตรจากจุดกลางตลาดนะคะแต่ว่าขี้เกียจเดินก็มาเช่ารถตรงนี้ก็ได้คนละ20 บาทเขาก็จะไปส่งให้นะคะไปเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านลุงหมาน ถึงแล้วนะคะ นี่คือร้านลุงหมานแม่กำปองนะคะ เป็นหมูจุ่มหมูกระทะมีหมดเลยทั้งจุ่มทั้งกระทะนะคะ ต่อจากตลาดแม่กำปองมาประมาณ 500-600 เมตร นี่คือบรรยากาศร้านนะคะ <laughs> นี่เรามาแบบคนแรกเลย นี่เมนูนะจ๊ะ มีทั้งหมูจุ่มหมูกระทะ2อย่างเลย นี่บรรยากาศร้านนะคะ ริมเขาเลยทุกคน ใครขับรถมาเขาบอกว่ามีลานจอดด้านบนก่อนถึงร้านก็มาจอดได้ แต่ว่า นั่งรถมาละ 20 บาท นี่บรรยากาศร้านก็น่ารักนะคะ เดี๋ยวเรามารอกินหมูกระทะ นี่คนนี้เขารอกินละ
งานนี้ถนัดงานเดียว
จ่อรอคนแรกแล้วค่ะ
ตอนนี้กำลังจะ5 โมงนะคะ
จะ 5 โมงเย็นละ
ก็อากาศเย็นขึ้นนิดนึง ดูสบายสบาย
อ่านรีวิวมาเขาบอกว่าร้านนี้ดูแบบอร่อยดีใช่ไหม
ใช่มีคนพูดถึงเยอะเราก็ต้องแบบ
มีคนพูดถึงเยอะเขาก็มาริมรองบ้าง
อย่าเชื่อคนง่าย เสาร์อาทิตย์คนเยอะไหมคะพี่ เยอะค่ะ
แน่นเลย
ชุด159ค่ะถ้าเราอยากกินอะไรมากกว่านี้ก็
159บาท สั่งเพิ่มเอาอันนี้คือเป็นชุดแรกเฉยๆ
สั่งเพิ่มหลังจากนี้ได้คือชุดแรก สิ่งที่เราชอบก็คือผัก ของพวกนี้เราไม่กิน
ใช่เหรอ กินมังสวิรัติ
กินมังสวิรัติใช่แล้ว
ไม่กินเนื้อสัตว์
เดี๋ยวพี่มูจะเริ่มปิ้ง
อ๋อ อุ๊ย ฟังจากเสียงแล้วนะจ๊ะ โทรเรียกลุงให้มารับร้านหมูกระทะนะ กลับมาที่ที่พักของเราแล้ว ลุงน่ารักมารับส่งเรา วันนี้เราก็จบกันที่หมูกระทะนี่แหละจ้ะ เราจะนอนอืดกันแล้วค่ะ เพราะว่าเมื่อคืนนอนรถไฟนอนได้แบบไม่ได้เต็มที่ค่ะบรรยากาศดีมากทุกคนดูดี มันเขียวมันฝน แล้วมันก็ชุ่มฉ่ำ พรุ่งนี้เช้านะคะ เราจองรถตู้ที่ว่าจะขึ้นไปกิ่วฝิ่นประมาณ 5:30 โอเค เดี๋ยวเราติดตามพรุ่งนี้กันนะคะ สวัสดีเช้าวันที่2ในแม่กำปองนะคะ ตอนนี้เวลา 5:20 เรากำลังจะเดินไปข้างๆที่พักนะคะ ที่เป็นโรงเรียนศูนย์การเรียนรู้ที่เรานัดรถหมูฟูไม่ยอมตื่น เดี๋ยวเราไปเจอกันตรงรถนะคะ ไม่มีใครมาเลยอะ <laughs> เงียบกริบจ้า บรรยากาศรถกระบะนะคะ เป็นแบบ หลังคาเปิด <laughs> โล้นๆเลยนะคะ ไปหาร่วมเดินทางไปกิ่วฝิ่นด้วยกันนะคะ ถึงข้างบนกิ่วฝิ่นแล้วนะคะ นี่ ต้องเดินขึ้นไปอีก 200 เมตร ตอนนี้เวลาประมาณ 5:00 เกือบๆ 6 โมงแล้ว 5:50 ใช้เวลาเดินทางประมาณ 20 นาทีนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปข้างในกัน กิ่วฝิ่น อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อน นี่เป็นทางเดินขึ้นนะคะ นี่เราขึ้นมาถึงกิ่วฝิ่นแล้วนะคะ นี่ข้างบนก็เป็นแบบจุดชมวิวอย่างนี้เลย แต่วันนี้คนค่อนข้างเยอะนะดูดิ ทุกคนก็แบบขึ้นมาดูหมอกตอนเช้ากัน ข้างบนนี้อากาศเย็นหมอกเยอะเลยนะ หายใจแบบเต็มที่มาก ตรงนี้ความสูงระดับสูงกว่าน้ำทะเล 1,517 เมตร ถ้ามาหน้าหนาวคงแบบหนาวมาก ตอนนี้หน้าฝนก็แบบหมอกเยอะมากนะคะ ตอนนี้ไม่เห็นแสงอาทิตย์อะเพราะว่าหมอกเยอะจัดจ้า หมอกเพียบเลยอะดูดิ เดินลงไปข้างล่างกันนะคะ 200 เมตรเหมือนเดิม อันนี้คือด้านล่างนะคะ อุ้ย น่ารักอะ อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนอะมันจะเป็นจุดตัดระหว่างเขตจังหวัดเชียงใหม่กับลำปาง ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่เขตจังหวัดลำปางแล้วแต่ถ้ามาอีกฝั่งหนึ่งเขตจังหวัดเชียงใหม่ เฮ้ยตรงนี้มีร้านกาแฟด้วยทุกคนนี่ข้างล่าง อาหารเช้าขนมปังปิ้งไข่ลวกง่ายๆนะคะ ฝนตกค่ะทุกคน กระเจิง ทุกคนหลบฝนกันแล้ว เดี๋ยวเราก็จะกลับกันนะคะ ไปข้างล่าง นางยังไม่ตื่นจ้า ฮัลโหล นอนเต็มอิ่มไหมคะ ไหวไหมลูก นะ นอนต่ออีกจ้า กินข้าวค่ะ กินข้าว ข้าวเช้าค่ะ
ต้องกินด้วยเหรอคะ
<laughs> นี่นะคะ เขาก็จะมีแบบว่าเป็นโต๊ะวางไว้ก็คือมีกาแฟ โอวัลตินอะไรอย่างเงี้ย ชงได้ แล้วก็มีขนมปังนะคะ ก็เราก็สามารถสั่งอาหารชุดของนางได้อีก ก็มีให้เลือกก็คือ American Breakfast หรือว่าข้าวต้มนั่นเองนะคะ เลือกได้2อย่าง พี่เลือกอะไรคะ
American breakfast
สำเนียงได้นะ อ่ะ ตอนนี้เรายังอยู่ในแม่กำปองจ้า
สิเดค่ะ
อาบน้ำแล้วค่ะ
ค่ะ
<laughs> ก็มาเดินในหมู่บ้านกันอีกสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าเมื่อวานไส้อั่วแม่นิ่มปิด เราก็เลยจะมาลองตอนเช้านี้นะคะ แทนก่อนที่จะกลับไปเชียงใหม่นะคะ โอ้ย
น่ากินจังเลย
น่ากิน นี่คือไส้อั่วแม่นิ่มนะคะ อยู่กลางหมู่บ้านแม่กำปองเลย น่ากินมากเลยทุกคน ดูสิกำลังย่างเลยทุกคนหอมมาก นางก็มีน้ำพริกไก่ทงไก่ทอดของนางนะคะ มีหลายเมนูมีส้มตำอะไรอย่างงี้ด้วย ข้างในก็มีที่นั่งด้วยนะคะ มีไส้อั่ว มีหมูทอดปีกไก่ทอดลาบหมูก็มีนะคะ ประมาณนี้นะคะ ไส้อั่วอร่อยมากนะทุกคน เป็นแบบไส้แน่นๆ หอมๆน้ำเงี้ยว
อะไรนะน้ำเงี้ยวนิดหนึ่ง
นี่ น่ากินไหมคะ
กลัวหล่นมากเลย โฟกัส ไม่โฟกัส ไม่โฟกัสไม่โฟกัส
ไหนลองดิ
อืมอร่อยค่ะ
อันนี้ชื่อผักอะไรนะ
ผักเชียงดา
ผักเชียงดา มันจะแบบมันๆ มีกลิ่นเขียวเบาๆ ตอนนี้เรากำลังจะเดินมาตรงศูนย์การเรียนรู้โรงเรียนที่เดิมแหละ เราจะไปไหนกันคะ
ใช้แอน
<laughs> ไปร้านกาแฟใจแอนนะคะ ร้านกาแฟต้นไม้
ซึ่งเป็นร้านกาแฟที่เปิดแข่งกับโดเรมอน
เฮ้ย <laughs> ก็เดี๋ยวเราจะนั่งรถกระบะขึ้นไป เพราะว่าไม่กล้าขับกันอีกแล้วจ้า เพราะเป็นทางแบบชันขึ้นเขาไปอีก
ถูกต้องค่ะ แค่ขึ้นมานี่ก็เยี่ยวเหนียวอะค่ะ
แบบ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ใจแอนจ้า
จอยแอน จอยแอน
รถไปใจแอนพร้อมแล้วนะจ๊ะ มีคนมาร่วมจอยกับเรานะคะ ก็เลยเป็นค่ารถไปกลับคนละ100เป็นรถกระบะเหมือนเดิมจ้า ไปกันเลยค่ะ ถึงแล้วค่ะ เดอะไจแอนท์
แต่ว่าทางแบบโหดร้ายกับเรามากเลย
ประมาณครึ่งชั่วโมงนะ เรานั่งรถมาเนี่ยครึ่งชั่วโมง
ใช่ ถ้าคนไม่ชำนาญทางหรือแบบอย่างพวกเราขับรถแต่ในเมืองเนาะ
ใช่
มันก็ไม่ควรจะเสี่ยงมานะคะ
ไม่น่ารอด จริง คือแบบมีช็อตหนึ่งคือ่ขึ้นอย่างเดียวไม่มีเปลี่ยนเกียร์ใดๆ
ใช ถูกต้อง
ถึงสักทีค่ะ เข้ามานะคะ ก็จะเป็นแบบต้นไม้ใหญ่ๆเลยตรงนี้ แล้วเขาก็จะมีสะพาน เป็นสะพานเชือกนะ ข้ามไปที่ร้าน ร้านเขาจะอยู่ตรงนู้นนะคะ
จะกินทั้งทีนะคะ เสียตังค์ไว้แล้ว
ขาสั่นวะขาสั่น ทำไมต้องย่อตัวตลอดเวลา
อุ้ยอุ้ยสั่นน่ะ แม่จ๋า
ค่ะเขาจะมีเซตข้าวด้วยเป็นแบบเซตแบบนี้นะคะ149 บาท มีสปาเกตตี้ ไส้กรอก เครื่องดื่มค่ะ กาแฟนี่ประมาณนี้นะคะ มีเค้กด้วยนี่ อันนี้บริเวณร้านกาแฟตรงต้นไม้เขานะคะ เขาก็เป็นเคาน์เตอร์เล็กๆแบบนี้ ซึ่งคาบเกี่ยวอยู่กับต้นไม้จ้าจ้า
กาแฟมาแล้วค่ะ ขอแนะนำนะคะ
โอ้ย อันนี้คืออะไรคะ
นี่คือกาแฟเย็นลุงปื๊ดค่ะ
เอ้ย ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เหรอ <gasps> ถ้าใครที่ชอบแบบสไตล์แบบนมหวานนมข้นนมเย็นนมครีมเยอะๆอะ
นมใช่ไหม ก็จะโดน
ก็จะโดนกับสีนี้นะคะ แต่เนื่องจากว่าเดี๋ยวจะตัดขาเอาเบาหวานจะแดกแล้วจ้า
เสร็จจากเดอะไจแอนท์นะจ๊ะหมด 1 ชั่วโมง
จ้า
เราก็มาหาคุณลุงคนเดิมนะนี่ค่ะคุณลุงค่ะนี่คุณลุงค่ะ
ลงมีบ้านพักโฮมสเตย์นะคะ
ลุงเขาขับรถนะคะเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ไว้ให้ใต้คลิปใครมาแม่กำปองก็เรียกลุงขับรถมาส่งที่เที่ยวได้คุณลุงชื่ออะไรคะคุณลุง
อุดม
ลม
อุดม
อุดม <laughs> คุณลุงชื่ออุดมนะคะเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์คุณลุงไว้ใต้คลิปใครมาแม่กำปองก็โทรหาคุณลุงพาเที่ยวได้ใช่ไหมจ๊ะ
<laughs>
<laughs> ลุงงง ลุงเป็นคนที่แม่กำปองเลยปะคะ
แม่กำปอง
อ๋อบ้านอยู่แม่กำปองเลยลุงมีโฮมสเตย์ด้วยใช่ไหมคะ
ไม่มี
มาพักกับคุณลุงได้
บ้านแสนสุข บ้านแสนสุข
บ้านแสนส
บ้านแสุนสุข
ข เดี๋ยวเรารอกลับแม่กำปองกันแล้วนะจ๊ะนี่อันนี้เบอร์โทรศัพท์ลุงอุดมนะ096เนี่ย5848157โทรได้เลยพาไปกิ่วฝิ่นก็ได้พาไประเบียงวิวก็ได้พาไปลุงหมานหมูกระทะก็ได้มาเดอะไจแอนท์ก็ได้นะจ๊ะถึงแม่กำปองแล้วจ้าบ๊ายบายคุณลุงบ๊ายบาย <laughs> ก็ประมาณนี้นะคะกับคลิปแม่กำปอง2วัน1คืนจ้าได้มาพบกับหมู่บ้านกลางหุบเขาที่มีอากาศเย็นทั้งปีนะคะรอติดตาม EP หน้าด้วยนะคะเพราะพิมจะพาทุกคนไปตะลุยเชียงใหม่กันต่ออีก2คืนค่ะก็สำหรับแม่กำปองเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย